สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดี พี่ๆที่เคารพนะครับและเมตตากับช่องพ่อเบิ้ลมาตลอด นะครับ <coughs> วันนี้นะครับวันนี้ เรามาเจอกันในรุ่นรวยคูณรวยหรือรุ่นโภคทรัพย์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลทะเลจืด นะครับมี เอฟ ซี คนหนึ่ง ผมไม่อยากจะเอ่ยนามนะครับจะเล่าให้ฟังสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่งพระมาหาผม นะครับแล้วก็บอกพุทธคุณนู่นนี่นั่น ว่ารุ่นรุ่นนี้มีราคา สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับเพื่อนๆฟังให้ดีนะ นี่จะเปิดให้ดู สี่พัน ถึง ห้าพัน ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับว่ารุ่นนี้ สี่ห้าพัน จริงหรือไม่ ย้อนไปเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วรุ่นนี้มีผมถืออยู่ในมือประมาณ สี่ห้า กล่อง และผมให้คนอื่น นะครับผมจะบอกพี่เลยทำไม ทำไมในหลายๆคนในกลุ่มพระเครื่องก็ดี นะครับหรือสมาชิกสะสมก็ดีทำไมไม่ค่อยเห็นรุ่นรุ่นนี้โพสต์กันเป็นเนื้อว่านนะครับ ลอยองค์ นะครับและราคา ห้าพัน กว่าหรือ สี่พัน กว่าจริงหรือไม่ ผมจะมาไขข้อข้องใจในคลิปนี้ให้เลยก่อนที่เราจะไปส่องกันฟังให้ดีๆให้ชัดๆให้ตรงประเด็นไม่ได้โมโห ย้ำนะครับไม่ได้โมโหผมเป็นแค่นักสะสม ผมบอกอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็นห้าร้อยผมจะเล่าให้พี่ฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาทักมาหาผมผมจะเล่าให้ฟังนะ แล้วผมบอกว่าถ้าผมซื้อผมซื้อในราคาสามร้อยห้าสิบ แต่เขาก็ต่อไปต่อมาเหลือสี่ร้อยห้าสิบ นะครับและผมก็บอกว่าพี่ครับผมเข้าใจนะ ว่าพระของพี่ที่พี่ถืออยู่เนี่ย มันมีคุณค่าสำหรับพี่ สำหรับผมผมเป็นนักสะสมมันก็มีคุณค่าสำหรับผมเช่นเดียวกัน นะครับแต่ถ้าว่าจะให้ขายตามราคาที่พี่ตั้งเป้ามาตั้งแต่ต้น ใครจะไปรับซื้อเหมือนผมเนี่ยผมบอกเลยหลังจากคลิปนี้ใครอยากซื้อพระรุ่นนี้องค์นี้ผมมีอยู่เหรียญเดียวเออผมมีอยู่องค์เดียว นะครับผมขายเท่าทุนให้เลยในราคาห้าร้อยบาท ค่าส่งคนซื้อออก ฟังไม่ผิดนะครับ และผมจะบอกไว้ให้ว่ารุ่นเนี้ยทำไมถึงเป็นราคานั้น นะครับ อ่าพี่ดูด้านหลังนะครับ ไอ้ตรงนี้คือ เป็นป้ายประกาศงานศพ นะครับแต่ผมได้เอาออกผมกลัวจะกระทบ กับงานศพนั้นๆที่ผ่านมา ผมไม่รู้ว่าเขาจะไปติดต่อยังไงกับวัดเพื่อได้เอามาเป็นของชำร่วยนะครับไอ้นั่นผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมรู้ได้ก็คือใครไปงานศพ ก็คือจะได้พระองค์องค์นี้มา เนี่ยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นไม่ได้ดูถูกหลวงปู่ทวดไม่มีเจตนาด้วยแต่อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับรู้ไว้ว่า นะครับ การที่ผมจะซื้อพระเนี่ย ผมก็ต้องหวังอนาคต นะครับ ผมเป็นนักสะสมก็จริงบางทีผมก็ต้องปล่อยขายบ้างในสิ่งที่มีซ้ำ ต้องขอเข้าใจ ในเจตนาของผมด้วย นะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาฟังแล้วไม่ถูกหูหรือไม่ถูกใจไม่ว่ากัน นะครับฟังกันให้ดีๆ นะครับผมบอกเลยคลิปนี้นะครับผมจะ ปล่อยให้เลยนะครับในสภาพที่ผมซื้อมาห้าร้อยบาทแต่ผู้ซื้อต้องออกค่าส่งเองนะครับ อ่าดูกันให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ท่านนั้นที่ขาย ให้ผม นะครับที่ขายองค์องค์นี้ให้ผมเนี่ย พี่เข้ามาดูเลยนะครับวันไหนพี่อยากได้พี่ก็กลับมาซื้อคืน นะครับแต่ผมบอกเลย ราคายังไม่ถึงนะครับหลักพัน นะครับเหมือนที่พี่ต้องการ นะครับ ทำไมในกลุ่มพระเครื่องไม่เล่นกันพี่ต้องคิด นะครับต้องคิดก่อนทำไมในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่ทวดหลายๆกลุ่ม ไม่มีกันแต่แต่จะไปมีโผล่อยู่ใน Lazada หรือในเว็บไซต์อื่นๆ นะครับพี่ก็ต้องคิดในแง่นี้ด้วยไม่ใช่ว่าพี่ตั้งธงไว้แล้วจะมาขาย อย่างที่พี่ต้องการมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ฟังไว้นะต้องรักต้องชอบด้วยนะครับส่วนผมองค์นี้นะครับบอกเลยผมจะเอามาทำคลิป เพื่อบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ราคาอย่างที่เพื่อนๆคิด หรือใครคิดว่าราคาสี่ห้าพันจริง นะครับก็นี่ผมปล่อยให้ในราคา ห้าร้อยบาทพี่ออกค่าส่งให้ผมด้วย มาเอาไปเลยครับเอาไปเทกำไรเลยถ้าคิดว่าแพงอย่างนั้นจริงๆมารับได้เลยชื่อพ่อเบิ้ลไม่มีคำว่าเสียหายขายคือขายซื้อคือซื้อ นะครับ เหรียญไหนผมชอบผมอยากสะสมแบบไหนผมก็เลือกซื้อแบบนั้น ส่วนที่พี่ๆจะไปเอาราคาคนอื่นมาเพื่อมาปั่นราคาให้มันสูงขึ้น ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วพี่คิดผิดนะครับเอามาส่องกันดู นะครับ ผมเชื่อว่าผมเจ้าแรกนะครับที่ทำรุ่นนี้ลง YouTube นี่ นะครับก็มีคราบดินชนวนเก่าเยอะแยะมากมายนะครับนี่มีการเจิมแป้งด้วยนะครับ เห็นไหมครับก็เป็นถือถือว่าเป็น เป็นพระที่โอเคอะไรครับขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ถือว่าโอเคแต่ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ทวดจะแพงทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รับชม ผมเชื่อว่าถ้าคลิปนี้ออกไปนะครับเยอะๆยอดวิวเยอะๆเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่เขามีหรือไปงานศพในครั้งนั้นเนี่ยผมไม่ไม่ทราบนะครับว่าเป็นงานศพใคร คนที่มีอยู่เขาก็จะเก็บมาดูนะครับว่าเหมือนกับของผมหรือเปล่า นะครับ นะครับ ดูฐานบัวนะครับดูฐานบัว อย่าลืมนะครับใครที่คิดว่าพระองค์นี้แพงผมขายแค่ห้าร้อยเท่าทุนนะครับ มาเอาไปได้เลย นะครับย้ำกันอีกทีนะไม่ดราม่านะไม่ดราม่านะผมไม่ได้โมโหหรือไม่ได้โกรธไม่ได้ซื้อกับความโกรธนะครับ ผมแค่ซื้ออยากเอามาทำคลิปแล้วก็จะมาบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ นะครับนี่ อยากให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับแล้วดูด้านหลังกล่องสังเกตด้านหลังกล่องเห็นไหมครับตรงนี้จะมี รอยสติกเกอร์อยู่ผมเป็นคนลอกออกเอง นะครับผมเป็นคนลอกออกเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูกันให้ดีๆนี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูเผินๆแล้วก็จะเป็นเหมือนพระเก่านะครับพระเก่า เลยทำให้คิดกันเอาเองว่ามีราคา นะครับแต่พุทธคุณหลวงปู่ทวดไม่ว่าจะออกวัดไหนยังไงขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวด เก็บไว้ได้ครับ ถามว่าผมเสียใจไหม ในราคาห้าร้อยบาทผมไม่เสียใจนะครับเพราะผมเคยมีแล้วรุ่นนี้แต่ผมให้เพื่อนไปแล้ว นะครับแล้ววันนี้ก็ได้ย้อนรอยกลับมาเหมือนอดีต นะครับผมมีเก็บไว้หนึ่งองค์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ใครคิดว่าแพงย้ำกันอีกทีนะครับใครคิดว่าองค์หนึ่งสี่ห้าพันน่ะ นี่ผมขายห้าร้อย ออกค่าส่งให้ผมด้วยจบนะครับจบนะไม่ดราม่านะ ย้ำกันอีกครั้งว่าไม่ดราม่านะครับ อ่านะครับไม่ได้โมโหใครด้วยนะครับออกคลิปนี้แต่ผมอยากจะให้ดูว่า ความจริงคือความจริงครูปรีชาบอกไว้แล้วว่าความจริงคือความจริงนะครับ นี่ แบบนี้นะครับมีรอยเจิมด้วยนะครับนี่รอยเจิมแป้งนี่เห็นไหมครับ นี่ ไม่รู้ว่าพระรูปไหนพระที่ปลุกเสกเจิมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับพระองค์นี้น่าจะออกในปีสองพันห้าร้อยสามสิบกว่านะครับสามสิบกว่าเหตุผลเพราะว่า ไอ้ตรงนี้ครับมันเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเนี่ยไอ้ตรงที่แปะงานศพเนี่ยออกมา ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ผมไม่สามารถให้เพื่อนๆดูได้ นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับใครคิดว่าแพงผมขายห้าร้อย นะครับย้ำกันอีกทีแบบนี้เลยนะครับไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย นะครับไม่ได้ดราม่าไม่ได้โมโหใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ออกกันให้ชัดนะครับภาษาใต้พูดว่าออกไม่ชัดออกไม่ชัดนะครับแบบนี้เลย นะใครคิดว่าแพงผมขายห้าร้อยพร้อมกลอง ดูดีมีระดับนะครับ องค์นี้เลย นะครับองค์นี้เลย นะองค์นี้เลยถ้าใครไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเซ็นตังไว้นะครับเซ็นตังไว้ เซ็นตั้งไว้เลยนะครับเผื่อใครจะซื้อที่คิดว่าเป็นพระแพงเอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ เออ นะครับนี่คือลายเซ็นพ่อเบิ้ลนะครับ นะครับเอาไปเลยในราคาห้าร้อยบาท จบนะครับจบไม่ต้องถามกันมาแล้วนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องถามมาแล้วนะครับไม่ซื้อแล้วนะครับในราคาห้าร้อย ถ้าจะรับผมจะรับซื้อรุ่นนี้ผมจะซื้ออีกทีหนึ่งในราคา สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง จบนะ ให้ราคาสูงแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีเท่าไหร่เอามาเป็นกล่องแบบนี้ย้ำว่าเป็นกล่องแบบนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเจอกัน นะครับ สวัสดีครับ